สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะนำเสนอเรื่อง 3 สิ่งมงคลที่ควรรู้ในวันตรุษจีน เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ เป็นเทพเจ้าของการให้พรความร่ำรวย มีโชคลาภ ความเจริญรุ่งเรือง ประสบผลสำเร็จตามที่หวังไว้ ควรจะกราบไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะเป็นองค์แรกในวันตรุษจีน เพราะสำคัญที่สุดในการเปลี่ยนช่วงเข้าสู่ปีนักษัตรใหม่ คาถาบูชาเทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะในวันตรุษจีน ตั้งนะโม3จบ แล้วตามด้วย โอม ชัมพาลา จาเลนไน เยโซฮา สวด3จบ 5จบ 9จบ 12จบ หรือ 13จบก็ได้ การไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะ ฤกษ์การไหว้คือเวลา 23 ถึง 1 นาฬิกาของวันไหว้บรรพบุรุษ ซึ่งเป็นเวลาที่เทพเจ้าเสด็จลงมาประทานพรความร่ำรวย โชคลาภ ให้แก่ผู้นับถือเซ่นไหว้ ซึ่งจะเสด็จมาในวันตรุษจีน ปีละครั้งเท่านั้น การเตรียมของไหว้ไฉ่ซิงเอี๊ยะ 1. เทียน1คู่ 2. ผลไม้มงคล5อย่าง เช่น ส้ม กล้วยหอม แอปเปิ้ล องุ่น สับปะรด 3. ข้าวสวย5ถ้วย 4. ขนมจันอับ1จาน 5. กระดาษเงินกระดาษทอง 6. เจไฉ5อย่าง ได้แก่ เห็ดหอม เห็ดหูหนู ดอกไม้จีน วุ้นเส้น ฟองเต้าหู้ 7. แจกัน2อัน ปักดอกไม้สีแดงยิ่งดี 8. กระถางธูป จุดธูป 3 5 9 หรือ 12 ดอกก็ได้ 9. สาคูแดงต้มสุก 5 ชาม 10. น้ำชา 5 ที่ ควรงดเนื้อสัตว์และของคาวต่างๆในการไหว้ การเชิดมังกร มังกรมี3ชนิด 1. มังกรสวรรค์ มีหน้าที่ดูแลวิมานสวรรค์มิให้พังทลาย 2. มังกรเทพเจ้า มีหน้าที่กำหนดลม ฟ้า อากาศ เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อมวลมนุษย์ 3. มังกรเฝ้าทรัพย์ มีหน้าที่คอยปกป้องสมบัติของแผ่นดินมิให้สูญหาย คนจีนเชื่อว่ามังกรจะนำความโชคดีมาให้กับผู้คน ฉะนั้นยิ่งเชิดมังกรระยะเวลานานขึ้นเท่าไหร่ ก็จะนำความโชคดีมาให้กับชุมชนมากขึ้นเท่านั้น และมังกรเป็นผู้ที่มีพลังอันยิ่งใหญ่ มีความสง่างาม ความอุดมสมบูรณ์ สติปัญญา และสิริมงคล แต่ถึงมังกรจะมีขนาดใหญ่ แต่ก็มีความเมตตามาก การเชิดสิงโต โดยชาวจีนมีความเชื่อกันว่า ผู้ใดได้ชมการเชิดสิงโต จะมีโชคลาภ เจริญรุ่งเรือง และเป็นสิริมงคล การเชิดสิงโตในช่วงเทศกาลตรุษจีน ชาวจีนมีตำนานความเชื่อว่า สิงโตเป็นบุตรของมังกร ซึ่งมีอำนาจและทรงพลังมากที่สุดในบรรดาบุตรทั้งหมด ได้รับมอบหมายจากสวรรค์ในฐานะผู้พิทักษ์ สิงโตจึงถือเป็นสัญลักษณ์ของพลังอำนาจ ความกล้าหาญ และความจงรักภักดี นอกจากนี้ยังเชื่อว่า สิงโตเป็นสัตว์เทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์ แม้เพียงเสียงคำรามก็สามารถปัดเป่าวิญญาณและสิ่งชั่วร้ายได้ ในปัจจุบัน ผู้คนจะชื่นชอบการเชิดสิงโตสีทองหรือสีเงินมากกว่า เพราะจะสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง เมื่อนำเข้ามาคู่กับสีธาตุทั้งห้าอันได้แก่ เหลือง ดำ เขียว แดง และขาว ก็เชื่อว่าจะมีอำนาจเหนือทิศหลักทั้งห้า ความอับโชคทั้งหลายจากทิศทั้งห้านี้ก็จะหายไป และความอุดมสมบูรณ์และโชคลาภก็จะเข้ามาแทนที่ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุข สมปรารถนา โชคดีตลอดไปนะคะ ท้ายนี้ขอฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปของทางช่องต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ